ลังสาดหัสชัยชนกับโนดลังข้าวนำทรัพย์ลังสาดหัสชัยชนกับโนดลังข้าวนำทรัพย์ โนดลังข้าวนำทรัพย์เรเสื้อเท้านะครับจากจังหวัดตรังโดยกันทั้งสองควายนะครับ ชนมาเยอะเลยครับชนมาเยอะนะ ลังสาดหัสชัยหรือชัยมงคลเรตาดำของเจียอุ่น ขายโคตรซี่คุณพลนะครับ จากนาวงจังหวัดตรังเหมือนกันครับ ตัวหนึ่งนาวงตัวหนึ่งนาโยง
นะคะส่วนดำคือโหนดหลังขาวนำทรัพย์ค่ะเสือเฒ่านะคะ จากนายงค่ะ
ครับนี่คือคุยวันนี้นะครับ ไอ้เสื้อเท้านี่ประสบการณ์สูงครับนั่นก็แท่ง แทงกันนกไอ้หลังซาดก็แทงไอ้เสื้อเท้าก็แทง แทงกันนู้นรับตับไม้ ควายอยู่มากเลยนะครับควายดำนะครับ13 ปีควายแดงอายุ10 ปีก็ควายแดง แลกยอดกันมันแล้วนะเด่นคนนี้ น่าจะปิดฉากทันเวลา <laughs> แลกกันแทงวันนี้นะเด่น
เหลือเวลาอีกประมาณ8 นาที
ไอ้แดงว่ามันจะแรงเกมไหมท่าน จนดอนครับจนดอน ไอ้เสื้อเท้าก็ไม่ใช่ธรรมดานะ แพ้มาที่กลางก็จริงนะแต่ตีเวลามันหนาก็มันหนาร้อย แทง นี่ ไอ้ดำก็นี่ ดอนครับดอน ไอ้หลังซาดก็โตไป หน่วยเด็กไม่ใช่เล็กกัน หลังซาดหน่วยเด็กไม่ใช่เล็กกัน
แดงค่ะส่วนโหนดนะคะจากนายงค่ะคือเป็นดำค่ะ
ครับเป็นวัวจากจังหวัดตรังด้วยกันนะเด่นครับ นี่หลังซาดแตงไอ้ดำก็แตงโต นี่ หลังซาดก็แตง ไปแล้ว4 นาทีครับนายเด่นไปแล้ว4 นาที
ไม่เชื่อเพราะมันไปเลยโอ้
4 นาที
เลิศชัยมงคล
ว่าที่ใจยอดดูนั้นวันนี้น่าจะไม่นานนะผมว่า
หลังขาวนำทรัพย์
อยู่ที่ว่าใครจะพลัดก็ใครก่อนกันนี่
ครับ
เอ้
5 นาทีค่ะ
ไปแล้ว5 นาทีไปแล้ว5 นาที นี่โดนไอ้ที่ขึ้นไป อายุ13 ปีมันไม่กลัวได้เลยเสื้อเท้า บ้านร้อนบ้านหนาวบ้านเย็นมาจากหูแล้ว
ไป เอาครับหลัง
แทง
ยังลากไป
หลังชาติไม่กลัวยศ
โยน
โดนแล้วข้ามานี่ แทงแทงไอ้หลังชาติก็แทงไอ้น้ำก็แทง นี่
หลังจากพลิกกลับมา
แทง หลังชาติใจยศ
วัวก็กำลังมันครับ
ไอ้ดำก็
กำลังจะหมดครับ
ไอ้ดำก็ใจยศโต
ขอบคุณไปยังผู้บริหารสนามนะครับ เยี่ยมที่ชายหน้าไฟครับ ก็ผู้บริหารทุก ผู้ประสานงาน
นี่ไอ้แดงแทง ไอ้ดำก็ไม่กลัว แทงอิวแล้วอิวอิวอิวกับอิวติดลอยอิวติดลอยอิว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 เจ็บเจ็บแลนแลน แลน โดนลูกอิวครับโดนลูกอิว หนูอิวช่วยผู้ใหญ่เล็กแลน
ตาดำจากนาวงนะคะได้1 ไม้ค่ะนาทีที่9
ไอ้หลังเราหนีอิวช่วยผู้ใหญ่เล็กแลน
ไม่ครับ นั่นชื่อไหนเล่นก้าวลาวอาจารย์
ลังสาดหัสชัยเลิศชัยมงคลค่ะตาดำนะคะเจ๊องุ่นค่ายโกสีคุณพลนาวงค่ะเป็นฝ่ายชนะไปค่ะ10
กับลังสาดหัสชัยเลิศชัยมงคลกับใจ เวลา10 นาทีก็เป็นฝ่ายชนะดูเดือดทีเดียวครับ